ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พ่อขวานก็ได้พา มา พี่พลายของเรานะครับมาเลี้ยงนะครับ ปล่อยให้เขากินทานหญ้าตามธรรมชาตินะครับตาม ริมหนองคลองบึงนะครับที่บ้านพ่อขวานนะครับผมวันนี้ก็อากาศครึ้มครับ ฝนเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนครับ วันนี้ก็ครึ้มครับครึ้มมากเลยครับก็น่าจะตกอีกมั้งครับผม บรรยากาศเช้าๆครับแล้วก็ พาพี่พลายของเรานะครับออกมา เลาะริมหญ้าตามริมห้วยริมหนองนะครับเป็น กิจวัตรประจำวันนะครับผมเป็นช้างตกงานนะครับ พลายธันวาอายุสิบเจ็ดปีครับ ปล่อยให้เขาได้ทานอีกสักหน่อยครับก็ประมาณ บ่ายๆนะครับพ่อควานก็จะพาไปเข้า หลักที่เก่านะครับผม แล้วก็ปล่อยให้เขาทานได้ทุกวันนะครับทานแบบนี้นะครับตอนเช้าครับ เอาลามยาวเลยนะครับผมนี่ให้เขาได้ทานเต็มที่นะครับ ครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมกับ ช่องพลายธันวาสุดหล่อนะครับ ร่วมทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ